ที่ดินซอยมัยลาภนะคะ คือรามอินทรา 14 สามารถทะลุออกเกษตรนวมินทร์ได้นะคะ ที่ดินเริ่มจากขอบกำแพงนี้นะคะ ขอบกำแพงนี้นะคะ ยาวลงไปเลยค่ะ สุดขอบกำแพงที่มีรถทัวร์จอดนะคะ นี่นะคะ ยาวลงมา อันนี้ซอยมัยลาภนะคะ รามอินทรา 14 ทะลุเกษตรนวมินทร์ได้ค่ะ สุดกำแพงอันนี้เลยนะคะ แล้วอันนี้คือที่ดินแปลงนี้นะคะ ขอบกำแพงนี้เลยค่ะ สนใจสอบถามได้นะคะ